เคยไหมคะ มี plan เยอะแยะไปหมด แต่ลุกไปไหนไม่ได้ ยิ่งวันที่ฝนตกหนักแบบเนี้ย มันเหมือนโดนเตียงดูดวิญญาณซะจริงๆ ไอ้ที่ plan ว่าจะออกกำลังกายอ่ะ เกิดดันขี้เกียจลุกไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ขี้เกียจแม้แต่จะ ปูเสื่อโยคะ วันนี้ก็เลยจะชวนเพื่อนๆมาออกกำลังกายบนเตียงกันนะคะ วันนี้เราจะเริ่มกันที่ท่า Russian Twist นะคะ ตุนจะมีวิดีโอแนะนำให้ 10 วิเพื่อที่จะได้พักไปด้วยนะคะ ท่านี้นะคะให้เราชันเข่าขึ้นมานะคะ จะวางเท้าไว้บนเตียงหรือว่าจะยกสูงแบบนี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราประสานมือนะคะ แล้วแตะข้างๆแบบนี้นะคะ พยายามให้หลังตรงอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็พยายามให้ขาเนี่ยค่ะไม่ขยับมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราช่วยโยกไปพร้อมกับแขนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไปลดการทำงานของกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ ถ้าเหนื่อยก็สามารถวางเท้าไว้ได้นะคะ ท่าที่2นะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ก็คือท่าแพลงค่ะ ท่านี้นะคะให้เราคว่ำตัวลงค่ะ ใช้ศอกในการยันพื้นไว้แบบนี้นะคะ พยายามให้หลังตรงขาตรงค่ะ ขมิบก้นเขมวท้องนะคะ พยายามอย่าให้หลังโกงงอหรือว่าเอนลงมากเกินไปนะคะ แม้ว่าเราจะมีแมวก็พยายามอย่าไปสบตานะคะ ให้เราก้มหน้าไว้แบบนี้ค่ะ จะได้ไม่ปวดคอนะคะ ประโยชน์ของท่าแพลงเนี่ยนะคะ ก็คือจะทำให้แกนกลางลำตัวของเราแข็งแรงนั่นเองค่ะ เวลาเราออกกำลังกายท่าอื่นๆนะคะ ก็จะช่วยให้ทำท่านั้นๆได้ดี แล้วก็ลดการบาดเจ็บอีกด้วยค่ะ ท่าต่อมานะคะคือท่า heel touch ค่ะ ท่านี้นะคะให้เราชันเข่าขึ้นมานะคะ แยกขาออกมาแบบนี้ แล้วก็ยกตัวส่วนบนขึ้นนะคะ พยายามใช้ปลายนิ้วมือของเรานะคะ แตะส้นเท้า ถ้าใครแตะถึงก็ยิ่งดีเลยค่ะ ท่านี้เนี่ยนะคะจะช่วยบริหารในส่วนของกล้ามเนื้อส่วนบนนะคะ แล้วก็ด้านข้างด้วยนะคะ ท่านี้ตุนชอบมากเลย เพราะว่ามันรู้สึกไม่ได้เหนื่อยอะไรมาก จริงไหมคะทุกคน แบบนี้เลย ทำไปเรื่อยๆ ชิวๆ ท่าที่ 4 นะคะก็คือ ซิทอัพ ค่ะ การซิทอัพนะคะก็ให้เรานอนหงายลงบนเตียงค่ะ งอเข่าแยกขานะคะสำหรับตำแหน่งการวางมือเนี่ยก็แล้วแต่ถนัดนะคะ บางคนอาจจะจับใบหูนะคะ บางคนอาจจะไขว้ไว้ที่หน้าอก หรือประสานไว้ที่ท้ายทอยแบบนี้นะคะ แต่ก็มีคำเตือนนะคะสำหรับบางคนเขาบอกว่าการประสานไว้ที่ท้ายทอยเนี่ยมันอาจจะทำให้เรากระชาก ส่วนของคอมากเกินไปทำให้ปวดคอนะคะ แต่ส่วนตัวก็คือตูนใช้ หน้าท้องช่วยเป็นส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ปวดนะคะ การแบบยื่นมือยื่นแขนมาแบบนี้ก็ช่วยให้ลุกนั่งได้ง่ายขึ้นเช่นกันค่ะ รู้สึกเกร็งๆปวดๆที่หน้าท้องใช่ไหมคะ แสดงว่ามาถูกทางแล้วค่ะ Twisting Mountain Climber ท่านี้นะคะก็ให้เรานอนคว่ำลงนะคะ แล้วใช้แขนยันไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็พยายามเอาเข่าขวานะคะ ไปให้ชนกับศอกซ้าย เอาเข่าซ้ายไปชนกับศอกขวานะคะ แต่ถ้าเราโดนแมวข่วนนะคะ ก็ให้เราตีเข่าไปที่แมวก่อนเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นท่า Side Lying Leg Lift ท่านี้นะคะให้เราเลือกตะแคงข้างใดข้างหนึ่งก่อนค่ะ มือหนึ่งนะคะอาจจะค้ำไว้ที่ศีรษะหรือว่าเราอาจจะนอนทับแขนไปเลยก็ได้ ส่วนอีกมือหนึ่งนะคะ อาจจะเท้าสะเอวหรือค้ำไว้ด้านหน้านะคะ สำหรับขาเนี่ยก็ยืดตรงๆนะคะ แล้วก็ยกขึ้นลงแบบนี้นะคะ ทำไปจนครบ 40 วินาทีนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าสลับไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ท่านี้ก็เป็นการบริหารกล้ามเนื้อส่วนสะโพกแล้วก็ขาด้านข้างนะคะ เป็นอีกท่าหนึ่งที่ตูนชอบค่ะ เพราะว่าเราสามารถแบบตะแคงข้างนอนดูทีวีแล้วก็ทำไปด้วยได้นะคะ หรือว่าจะนอนเล่นมือถืออะไรก็ได้ ชิลๆมากๆเลยค่ะท่านี้ ท่าต่อมานะคะ เรามาถึงท่าที่ 7 กันแล้วนะคะ ท่านี้ก็เป็นท่ากรรไกรนะคะ ก่อนอื่นนะคะให้เรานำมือไปรองที่ก้นนะคะ อันนี้จะช่วย support ให้เราทำท่านี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ยกขาสลับกันไปมากลางอากาศแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างนะคะ จะสังเกตว่ามันหน้าตาคล้ายๆกับกรรไกรเลยนะคะ ท่านี้รู้สึกเลยใช่ไหมคะว่าหน้าท้องส่วนล่างของเราเนี่ยกำลังรู้สึกแบบปวดๆเกร็งๆเนาะ อันนี้ก็จะได้กล้ามเนื้อส่วนนี้นั่นเองค่ะ ท่าต่อมานะคะเป็น single leg drop ค่ะ ท่านี้นะคะนอนหงายค่ะ แล้วก็ยกขาทั้งสองข้างขึ้นไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยลงมาทีละข้างค่ะ รู้สึกตึงๆที่หน้าท้องส่วนล่างอีกแล้วใช่ไหมคะ ใครที่แบบมีพุงย้อยๆนะคะ ท่านี้ firm กระชับแน่นอนค่ะ ท่าที่ 9 แล้วค่ะทุกคน อันนี้นะคะเป็นท่า leg raise ค่ะ ท่านี้นะคะเราก็ยกขาทั้งสองข้างขึ้นไปบนอากาศแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆหย่อนลงมาพร้อมกันนะคะ ขาชิดกันเลยค่ะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าไม่ถนัดนะคะ ก็สามารถนำมือมารองตรงก้นได้นะคะ ก็จะสามารถทำได้ง่ายขึ้นค่ะ ใครที่แบบสามารถทำขาให้ตรงแล้วก็ลงต่ำได้มากกว่านี้ก็ยิ่งดีเลยค่ะ แล้วเราก็เดินทางมาถึงท่าสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน อันนี้นะคะเป็นท่าปั่นจักรยานนะคะ ท่านี้ก็นอนหงายค่ะ แล้วก็เหยียดขาไปทีละข้าง ส่วนอีกข้างหนึ่งงอมาเพื่อจะแตะข้อศอกฝั่งตรงข้ามนะคะ นี่ค่ะ สลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ใกล้ความจริงมากเลยค่ะทุกคน ฮึบค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ เหนื่อยไหมคะ คลิปนี้ก็เป็นการแชร์คลิปการออกกำลังกายสไตล์คนขี้เกียจแบบตูนนะคะ ท่าก็อาจจะไม่ได้เป๊ะมากก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้ตูนทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย